อ้าว สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แม่ครูอ้วนก็จะมาเฮ็ดฟักทองสู่กินค่ะ มาเฮ็ดฟักทองให้เบิ่ง บัดถ้าอยากนำ บัดถ้าอยู่บ้านมีอยากให้เฮ็ดกินค่ะพี่น้องจ๋า เอา มื้อนี้ฟักทองอยู่สวน ที่ว่าเครือเขามันตายแล้วนะคะ เถาเขาตายแล้ว ก็ต้องรีบตัดมาเอามาไว้กิน แล้วมันมีเยอะนะคะ ต้องรีบกิน ถ้ากินไม่ทันมันก็จะเน่านะคะ มันก็จะเน่า นี่คือฟักทองที่เอาออกมาแล้วนะคะ ฟักทองถึงเขาจะไม่แก่ แต่เราก็ทำบวดได้ ทำแกงบวดก็ได้ หรือจะทำแกงอ่อมก็อร่อยดี วันนี้แม่ครูอ้วนก็จะมาทำแกงบวดฟักทองนะคะ แกงบวดฟักทองจ้า ทำง่ายๆเองนะคะ ทำง่ายๆเองค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามใจชอบนะคะ ตามชอบใจ แล้วก็เอาน้ำปูนใสแช่เอาไว้ รินเอาน้ำใสๆสำหรับเอาไว้แช่นะคะ เราต้องแช่น้ำปูนใสมันถึงจะมีความแข็งสักหน่อยนึง เวลาเราต้ม เวลาเราบวดมันจะได้ไม่เละนะคะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่บางครั้งแม่ครูอ้วนก็ไม่ชอบนะ ก็จะทำแบบไม่แช่น้ำปูนใสเหมือนกัน แล้วแต่สิอยากเฮ็ดค่ะพี่น้องจ๋า แล้วแต่สิอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดกิน เพราะว่าอยู่ในสวนเฮามีอยู่เนาะ มีทั้งหมากอ่อนหมากแก่ หมากอ่อนเฮา คันเฮาอยากเฮาก็แกงอ่อมใส่ไก่ แกงอ่อมใส่เนื้อ แกงอ่อมใส่เนื้อหมู แกงอ่อมใส่ปลาได้หมดค่ะพี่น้อง แกงอ่อมได้หมด แต่ว่ามื้อนี้หน่วยนี้ หน่วยทั้งเบิดทั้งหน่วยนี่ล่ะสิเฮ็ดบวดฟักทองเอาไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บวดเอาไว้ถ้ากิน เพราะว่าลูกเต้าเขากินดีเนาะ ลูกเต้าเขากินดีคัก เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีเหลือ เขากินหมดค่ะ เขากินจนหมดเลยค่ะ เนี่ยเราก็เลยไม่ขี้เกียจที่จะทำ วิธีหั่นก็หั่นแบบนี้ล่ะ หั่นง่ายๆแบบนี้แหละ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ หรือใครจะทำเป็นชิ้นเหมือนกับที่เราจะนึ่งก็ได้ แล้วแต่ความชอบ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคะ ไม่ได้ว่ากัน แล้วแต่ใครจะชอบยังไงก็แล้วแต่นะคะ ทำไปเลย ทำกินเลย ขอให้มันเป็นเนื้อฟักทองอยู่ในหม้อนะคะ จะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กกะแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า กะแซ่บคือเก่า นี่ล่ะ ผู้ใดมีฟักทองกะเฮ็ดกินค่ะ ผู้ใดมีฟักทองก็ทำกินนะคะ ไม่ว่ากันค่ะ บ่อยากเฮ็ดของหวาน บ่อยากบวด บ่อยากแกง เฮ็ดนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งซื่อๆ แล้วก็เอามากินซื่อๆนี่แหละค่ะ ประโยชน์มากมายเลย ประโยชน์จากฟักทองก็คือเขาให้วิตามินเอนะคะ บำรุงสายตานะคะ บำรุงสายตาได้ดีมากเลยนะคะ เอาหามาทานนะคะ